สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ได้เวลามาสนุกกับครูมิ้ม
และครูก้อยแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้สระในภาษาไทย
ในกิจกรรมภาษาสนุก
ภาษาสนุก
เด็กๆรู้ไหมสระของไทยมีอยู่เท่าไร ลองนับดูได้รวมด้วยช่วยกัน มียี่สิบเอ็ดรูปสามสิบสองเสียงไง สระของไทยมีเสียงสั้นเสียงยาว เด็กๆรู้ไหมสระเสียงสั้นนั้นมีอะไร ออกเสียงตามได้อันหนึ่งสองสามมา
สระอะสระอิสระอึ สระอุสระเอะสระแอะ สระโอสระอสระเอะสระเอียสระเอือสระอัว ลือลืออำไอไอเอาลือลืออำไอไอเอา
เด็กๆรู้ไหมสระเสียงยาวนั้นมีอะไร ออกเสียงตามได้อันหนึ่งสองสามไป
สระอาสระอีสระอือสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระเออสระเอียสระเอือสระอัวลือลืออย่าลืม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 นะจ๊ะ
อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะ
ครูก้อยคะ ได้กลิ่นอะไรไหมคะ
กลิ่นหอมชื่นใจมากเลยค่ะ
ชื่นใจจริงๆด้วยค่ะครูก้อย
ต้องเป็นกลิ่นของดอกจำปีแน่ๆเลยค่ะมิ้ม
อืม
เจ้าดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู เจ้าดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู หนูรู้หนูรู้ก็ดอกจำปีไง
ใช่แล้วค่ะครูก้อย และยังมีดอกไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะที่มีกลิ่นหอมคล้ายดอกจำปี
เจ้าดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู เจ้าดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู หนูรู้หนูรู้ก็ดอกจำปาไง
ใช่แล้วค่ะจำปีกับจำปา จำปีเป็นไม้ดอกที่นิยมปลูกตั้งแต่สมัยโบราณนิยมนำดอกมาใช้ในงานมงคลต่างๆค่ะ
ดอกจำปีมีสีเหลืองหรือสีครีมค่ะ มีกลิ่นหอมออกดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ
จำปาเป็นไม้ดอกที่มีกลิ่นหอมดอกมีขนาดใหญ่กว่าดอกจำปีค่ะ
ดอกจำปา มีสีเหลืองอมส้มค่ะ
เห็นไหมคะจำปีกับจำปาถึงจะมีความคล้ายกันแต่มีความแตกต่างกันอยู่นะคะ
จำปี จำปา มีคำที่ประสมด้วยสระอำคือคำว่าจำค่ะ
สระอำเขียนไว้บนและหลังพยัญชนะต้นค่ะ
คำไทยแท้ที่ประสมด้วยสระอำคือคำว่า กำ กอำกำ
คำว่านำสะกดว่านอำนำ
คำว่าลำสะกดว่าลออำลำ
คำว่าจำสะกดว่าจออำจำ
คำที่ประสมด้วยสระอำมีอีกมากมายเลยนะคะเช่นคำว่า รำไทย
กำไล
สีดำ
จดจำ
ตำรา
ระบำ เด็กๆคะสิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงสระอำประสมอยู่ในคำยังมีอีกมากมายเลยนะคะ
เด็กๆลองไปฝึกอ่านฝึกทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราลองมาเขียนสระอำกันนะคะก่อนอื่นคุณครูขอใช้ขีดแทนพยัญชนะต้นค่ะ เริ่มเลยนะคะ ล้อเกวียน กบกระโดด น้ำไหลลงมาเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทบทวนสระอำจากเพลงกันนะคะ
มิวสิกหน่อยค่ะ
เราจงจำเราจงจำคำที่มีสระอำ อำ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 เราจงจำให้ดีนะอำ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 มารู้จักสระอำดำทำยำดำทำยำเราจงจำให้ดี อย่านำค้างลอยเด่น อานั้นเป็นเพื่อนอยู่ ใครเห็นใครก็รู้ว่าทั้งคู่นั้นคือสระอำ อำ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 มารู้จักสระอำ อำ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 เราจงจำให้ดี
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
เราจงจำเราจงจำคำที่มีสระอำ อำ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 เราจงจำให้ดีนะอำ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 มารู้จักสระอำดำทำยำดำทำยำเราจงจำให้ดี อย่านำทางลอยเด่น อานั้นเป็นเพื่อนอยู่ ใครเห็นใครก็รู้ว่าทั้งคู่นั้นคือสระอำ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 มารู้จักสระอำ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 เราจงจำให้ดี
สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไปครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ